โขมงบ่าย 3 โมง
ถ้าเราพอมีเนี่ยเราก็ต้องให้กับคนที่เขาโอกาสน้อยกว่าเรานะคะเป็นการทำบุญด้วยทางหนึ่งเหมือนกันนะคะและก็เช่นเดียวนะคะกับ
อื มครับ อืม อืมครับ
เรื่องของมูลนิธิพอ.สวนะคะที่เขาได้มีการช่วยเหลือให้กับนะคะทางด้านของคนที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะซึ่งแต่ละปีนั้นก็จะมีกิจกรรมนะคะในการที่จะนำแพทย์อาสาต่างๆรวมถึงนะคะในส่วนอาสาสมัครเนี่ยไปเดินตามป่าตามเขาแล้วก็เข้าไปช่วยรักษา
อืม อืมครับ
การที่ทางด้านของพี่น้องประชาชนนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยกันสำหรับในปีนี้นะคะก็มีการเดินทางไปสำหรับมูลนิธิแพทย์อาสาหรือพอ.สวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะไปที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหืม่
อ มครับ
คือพูดว่าอมก๋อยเนี่ยหลายคนคงจะนึกว่าไกลมากก็มันก็ไกลจริงๆนะคะและนี่ก็คือการที่อาสาสมัครเนี่ยต้องเดินเท้ากันเข้าไปเพราะก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมนี่
อืม ครับ โอ้
ฝ่าน้ำบุกป่าฝ่าดงแล้วก็ข้ามห้วยกันไปด้วยนะคะแล้วก็มีคนนำทางไปแบบนี้เพื่อที่จะไปทำการรักษาพี่น้องชาวไทยภูเขานะคะที่เขาอยู่ตามป่าเขาต่างๆเขาบอกว่าถ้าทำไมเขาไม่ออกมาตามโรงพยาบาลที่อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในอำเภอนะคะทางด้านของชาวไทยภูเขาเหล่านี้เนี่ยนะคะชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ออกเดินทางมาหรอกเพราะว่ากว่าจะเดินทางมาข้ามวันข้ามคืนอย่างเงี้ยมันก็มีความลำบากมากเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีทนเอาถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหน้าที่ของทางคุณหมอนะคะรวมถึงอาสาสมัครแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและก็อาสาสมัครสมทบนะคะที่มาจากหลายภูมิภาคก็จะรวมตัวกันปีละหนเดียวเท่านั้นค่ะที่เขาจะใช้วิธีเดินเท้าเข้าไปให้บริการถึงที่อย่างครั้งนี้เนี่ยเขาบอกเป็นครั้งที่14นะคะเข้าไปที่อำเภออมก๋อยโอ้โหสภาพธรรมชาติสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็บอกว่าเขาจะไป2เส้นทางเขาไป2เส้นทางด้วยกันนะคะคือที่สบโขงตรงนี้เนี่ยจะติดต่อกับจังหวัดตากแล้วก็นาเกียนติดต่อกับแม่ฮ่องสอนแต่อยู่ในพื้นที่ของอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะเข้าไปในครั้งนี้5
นี่นะ คุณหมอนี่นะครับเนี่ยโอ้ เออ อืม ครับ อ๋อครับ อืม ครับ อ๋อครับ อืม โอ้โฮครับไม่เหนื่อยแบบนี้นะ อืม
วัน 4 คืน
อื มครับ
คาราวานออฟโรดจะรับบรรดาท่านเหล่านี้นะคะแล้วก็ไปปล่อยที่หมู่บ้านแรกหลังจากนั้นท่านก็ใช้วิธีเดินเท้ากันอย่างเดียวเลยแล้วก็ใช้วิธีไปพักตามหมู่บ้านวัดหรือโรงเรียนค่ะเดินกันเป็นวันๆวันละเป็นประมาณ10
อ๋อครับ
กิโลเมตรเลยภูเขาสูงข้ามน้ำข้ามห้วยบุกป่าฝ่าดงเดินเดินไปเกิดอุบัติเหตุก็ต้องหามกันทุลักทุเลจนไปถึงหมู่บ้านก็มีด้วยเหมือนกันนะคะแต่ก็ปรากฏว่าการรักษาในปีนี้
โอ้ครับ อืมครับ
สามารถที่จะรักษาผู้ป่วยชาวไทยภูเขาได้ 1,000 กว่าราย แล้วก็ยังให้บริการทันตกรรมเคลือบฟลูออไรด์ถอนฟันอุดฟันตรวจสุขภาพช่องปากได้ถึง500
อืมครับ
ราย โอ้โหสวยนะ
โอ
ธรรมชาติสวยมาก
้ยครับธรรมชาติอื
แล้วก็ช่วงนี้คือใจบุญด้วยอิ่ม
มครับ
อกอิ่มใจใช่ไหมคะแล้วก็อิ่มกับบรรยากาศด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ใช่ๆๆใช่ โอ้ ครับ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีองค์ประธานมูลนิธิพอ.สวด้วยค่ะ
ครับ ครับ โอ้ครับแม่คุณหมอนะครับ
ค่ะ
ใจหล่อใจสวยหมดเลยนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยครับพยาบาลด้วยเนี่ยโอ้นะครับดีมากเลยนี่นะเอานะครับ
หน้าก็สวยด้วยนะอ๋อ ใช่ค่ะ
ข่าวดีๆต่อไปท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะครับเรื่องของวันแม่เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ก็คือว่าดอกมะลิ
ค่ะ
ช่วงหน้าครับน้องแหม่มเกษินีลุ่งวิทย์หงสกุลจะพาไปดูนะครับมีการปลูกดอกมะลิเป็นเชิงความรู้ด้วยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนี่เองนะครับ
ค่ะ
ขโมงบ่าย 3 โมง